สวัสดีค่ะ โอเคนางฟ้าพาแซ่บเด้อจ้าเด้อมื้อนี้สิมากินตำบักหุ่งกลางทุ่งนาเด้อกับแม่ใหญ่สอบ่กินบักมี่เด้อบัดที่นี่เด้อเดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งก่อนคราวหนึงอย่าฟ้าวนี่นะจ๊ะตำส้มตำนะคะ ส้มตำ
ไม่มีจุ่มอ่ะ
ส้มตำนะจ๊ะมีมี
มันจำอีสอ
มีเส้นหมี่มีแคบหมู แล้วก็มีหลายอย่างเลยนะจ๊ะ มันนี่กล่องเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เนี่ย กินอะไรกับกูกินอะไรกูเห็นหมู
ไม่ใช่หมูมันอยู่ฝั่งนี้หมูอยู่ฝั่งพี่
วันนี้ไก่
หมูอยู่ฝั่งพี่อันนี้เส้นหมี่เจ้าก็กินหมี่ไปติล่ะเจ้ากินหมี่ไปเดี๋ยวเขากินเขากินแคบหมูเด้ตำบักหุ่งเด้อ
เพชรแผล
ก็แม่ยายสอพักอยู่ผิดได้เนี่ยบ่เห็นเอาเปลี่ยนมุมว้าตายแล้ว
อืม
เห็ดไหมมีปลาพร้อมเห็นบ่ปลาพี่น้องปลาแผ่นได้บ่นี่เอาเอ้ย
โอ้ยโรตีแพนเด็ดปัน
ปลาแผ่นนะจ๊ะปลาแผ่นนะจ๊ะปลาแผ่นนะอยู่แถวบ้านเพิ่นนี่ปลาหน่อยๆแนวนี่เด้อเพิ่นบอกว่าคือเอิ้นหยังปลาโอท็อปเด้อนี่ปลาโอท็อปเอิ้นปลาหยังก่อนแม่
โอ้ย กูออกไหนบ่กูเพชร
<laughs> เอ้าสวัสดีก่อนบ๊ายบายก่อนบ่ไหว
สวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
แม่ยายสอเราบ่ไหวแล้วเผ็ดแห้งอ่ะมันเป็นงั้นงั้นเราก็จวดเลยนะคะแม่ยายสอบ่กินบักหมี่แล้วบ่ไหวแล้วเราเผ็ดแล้วเพิ่นเผ็ดเพิ่นที่ละฝากเพิ่นบางเพิ่นกินเพิ่นกินหมากหลายๆงั้นเราก็มาจัดเลยนะคะเดี๋ยวคือ
มะ
ส้มตำ
มะละกอ
ส้มตำมะละกอแต่ว่าไม่ใช่ตำป่านะเพราะวันนี้ไม่มีเส้นขนมจีนนะคะวันนี้มีเส้นหมี่ลวกแทนนะจ๊ะโอ้ยว่าสิบ่คิดต่ำลงนี่บ่นี่โอ้สมุนไพรไว้มื้อนี้โอเคมาจวดปลา
เอากินไหมเด้อ
อืมน่ากินมากเลยนะ
นั่ง เอากินไหมได้หน่อยหนึ่ง
ได้ค่ะ
ตามมือหุ้งครึ่ง
ว้าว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 อย่ากวนใจแม่นะคะหลบเลยนะคะนะคะวันนี้นะคะโอ้ my god มา
มา มาไป
อืมอืม
โอ้ย
อืม
มีดบ่ได้มาบ่
ธรรมชาติมากเลยดูกุ๊กไก่
ข้างล่างบ่ได้มีดมาบ่
ม้อยลามาจ้ะ
ไม่ยังมาปาดฮ่า
อืม อืม
ปาดฟันขึ้นมาหันเลย
อุ้ยเห็นไก่ป่ะพี่น้องจ้ะไก่แจ้เธอเอิ่นไก่ปลาไก่ปลาอ้ายเพิ่นเอามาเลี้ยงเพาะขายอืมอือหือ
อิหยังหัววะอิหยังบ่แม่นหน่อไม้ตัวนี้แฮ่งหน่อยาวแฮง
อืม
ยังหน่อไม้บ่ผ่านบ่เนาะ เขียนเหลืออยู่แกงหน่อไม้เขาเลยบ่
อร่อยมากเลย เห็นเส้นบ่ล่ะนี่หืม บ่เห็นเส้นได้นี่นะ บ่เห็นเส้นจังได๋พุ่นน่ะเว้ยมีแต่พริกแดง อือหือ
ทัน เพิ่นปกติ
อืม วันนี้สีสันสวยงามมากเลยค่ะ อืมวันนี้ สีงามงาม ส้มตส้มตำ
ได้อยู่
กลางทุ่งนา ขั้นกินอยู่บ้านบรรยากาศมันก็บ่ได้ กินอยู่บ้านมัน บรรยากาศบ่ได้กินอยู่ทุ่งนาดีกว่า อืม คุณน่ะ หอยสลีก็มีเด้
บ่หอยนวลก็บ่เอาถิ่ม
อืม อืม
เพิ่นว่าเห็นบ่ตรงงานเฮามันหลายคักแต่ได้เกียดเพิ่นว่า
อืม
อันข้อยบ่กินเด้อแม่เพิ่นว่า เอาเออคันซั่นเพิ่นก็ให้แม่ป้าเพิ่นว่าตั่ว ใต้เฮือนนั่นล่ะมันนั่นขี้เดียดมันเห็นมันเป็นเปื่อยเป็นหยัง โอ้ย
มันเต็ม อืม
โอ้ยเอาไว้ล่ะ
อืม อีหลีปลาแนวเนี่ย บ่แพง คนสั่งหลาย อืม อืม ดูไก่บรรยากาศบ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่ง อืม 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 อืม
เข้มคักแล้ว
พัดหมูน้อย มาเออ อืม อืม อืมผมเข้าปาก เห็นไก่หน่อยนะ น่ารัก ไก่ปลา ไก่ปลา เอาลูกดีดีเด้ เอาลูกดีดี
ไปทางนี้จักอย่าง
ไก่แจ้น้อย อืม ผักกาดนะ
อืม
โอ้ยเผ็ด ตายซื่อ อ้า อืม อืม แมวห้อง แมวมันอยากกินปลา อืม อืมลมพัดเย็นๆไผหูเนี่ยว่าเวลาแมวมันมันห้องมันห้องมันมันห้องจังไหนแม่
พวกนี้
หรือแมวบ่แม่นแมวเด้อ ฟังดีๆเดี๋ยวมันสิห้องว่าแม่ แม่ แม่นี่บ่จะว่าฮะ แม่ เสียงแมว
เผ็ด
หมา หมา ไก่ ลูกทุ่งอีหลีเด้บ้านนอกอยู่บ้านนอกมันอยู่เถียงนา ฮะฮะ อ่ะอืม
อืม
อืม อืม
เผ็ด อันนี้คือมันก็มากับเผ็ดเนาะ
ลมพัดผมเข้าปากไหมอืม อืมอืม อืม ที่สุดของแจ้ <coughs> ที่สุดของแจ้ อืม น้ำปลา อืม อืม ปลาสวิง อืม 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 ผู้เฒ่า ไม่งั้นสอแล้วเผ็ดไม่ไหว เนี่ยปลาไผ่ตัวนี้แม่ปลาไผ่
มันก็
ไปไก่กวนใจอีกแล้วเนี่ย เป็นหยัง เวลากินตำบักหุ่งเสียมากมากมากวนใจเหรอแม่ไก่หน่อยมั่วนี่แม่เป็นหยังวะหืม ไปเลย อย่ากวนใจดูสินี่อะไรเนี่ยดูสิส้มตำ เฮ้ เผ็ด
เฮ็ดอาหารอิหยัง
อย่าฝ่าเลยอย่าฝ่าเด้อเผ็ดแห้งอีเดีย เป็นไหนตำบักหุ่ง สุดยอดจริงๆนะคะจริงๆส้มตำนี้ โอ้ยปากบานไปเลยเผ็ด อืม น้ำซุป ผัดหมู ไป อีกแล้วเนี่ยไปอย่ากวนใจ อืม ไป ไก่กวนใจอีกแล้วอืม เดี๋ยวมันก่อนดูจับต้มด้วยกัน อืม ไม่ไหวแล้ว เผ็ดแห้ง อืม หอยเชอรี่
เสียงก็คือเผ็ด
อืม ผักหอย อืม อืม อย่ากวนใจ ทำบักไงหนึ่ง อืม อือหือ อืม ว้ายเผ็ดแห้ง อืมเผ็ดแห้งตอนนี้เผ็ดละแสบแห้งแสบหลายเผ็ดอีหลีแล้วก็แสบแห้งอีหลี อืมโอเค นี่แน่ ไม่ไหวแล้วสั่งส้มตำบักพริกยี่สิบเม็ดบ่ไหว